นี่คือตัวตลกสาวขายหัวเราะขำเก่ง เหม็นแบลเก่ง ไม่มีใครเชิญยังสะเอะไปอยู่ใต้เตียงเขาอีก แนะนำหนังแบลกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งเธอเนี่ยกำลัง2 ทุ่มก็หาวพอทุ่มก็หลับอยู่ จากนั้นก็มีมือโผล่ออกมาจากใต้เตียง ไม่รู้ทำเพื่ออะไรไม่มีใครเห็นอยู่ดีสะเอะจริง ๆ จากนั้นมือก็พลุบกลับไปที่ใต้เตียง จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะเหม็นแบลดังขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยก็ตังหงิดตังหงิดแต่ก็ไม่ได้อะไรนอนต่อ จากนั้นมันก็หัวเราะอีกแล้ว เสียงตอแหลมาก จนเธอเนี่ยต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟดูว่ามีคนตอแหลอยู่ในห้องจริงหรือเปล่า
ตอแหลมาทำไมคะ
เธอก็เรียกพ่อ แล้วจู่ๆก็มีมือตะกายจากปลายเตียงขึ้นมา เธอก็ตะโกน พ่อคะมีคนตอแหลอยู่ในห้องหนู จากนั้นเราก็ได้เห็นว่ามันคือตัวตลกจอมสะเอะเข้าบ้านคนอื่นไม่มีใครเชิญ ยังจะหน้าด้านหน้าทนเข้ามาอีก เธอก็กลัวเลยคุมโปง จากนั้นผ้าห่มก็ถูกเปิดออก และพ่อของเธอก็มา แล้วบอกกับเธอว่าลูกคงฝันร้ายน่ะ เธอก็เชื่อว่าตัวเองไม่ได้ฝันไป เลยบอกกับพ่อว่า มันอยู่ใต้เตียง ไม่เชื่อมาดูมิจิสิ เอ้ย ดูใต้เตียงสิพ่อ โอเค เดี๋ยวพ่อก้มลงไปดู จากนั้นเธอก็ยื่นไฟฉายให้พ่อ พอพ่อก้มลงไปดูใต้เตียง พ่อของเธอก็หายไป เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ เธอเลยก้มไปดู เห็นแต่ไฟฉายที่กลิ้งออกมาจากใต้เตียง เธอก็ไม่กล้าก้มลงไปดูเอง เลยหยิบมือถือเปิดกล้องขึ้นมาไปถ่ายรูปใต้เตียง พอเอาโทรศัพท์ขึ้นมาก็เปิดรูปดูแล้วพบว่ามีตัวตลกสาวยิ้มสวยสะเอะมาเซลฟี่ด้วย จากนั้นไฟก็ดับแล้วมันก็โผล่มาจากด้านหลัง แต่พอเธอหันไป มันก็หายไป จากนั้นเธอก็หันกลับมา
อุ้ย เจอคนตอแหลยิ้มให้
ฉันไม่ยอมไปตอแหลกับคุณหรอกค่ะ พอเธอคลานหนีไป มันก็หัวเราะเหม็นแบ๊วใหญ่เลย และมันก็ไม่ปล่อยเธอไป จะพาไปตอแหลด้วยกัน ชื่อเรื่องอยู่ในคอมเมนต์ ใครดูแล้วรู้สึกยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ